<laughs> กอกป่าเป๋นผลไม้ป่า ออกต๋ามแพะต๋ามป่าเนาะ ปรุงรสนะครับ มาดูวิธีก๋านทำดีกว่า
มะกอกป่าหน้านี้นักเน่อ อี้รสชาติเปรี้ยวหวานเป๋นยาฝาดสมาน แล้วก็จ้วยเลือดออกต๋ามไรฟันได้ <laughs> เพราะมีวิตามินซีสูงมาก อยากกิ๋นหยังตี้ต๋าเป่งลึ่งก็ต้องเมนูนี้เลย <laughs> เมี่ยงกอกป่าหรือแซนด์วิชเมี่ยง ก็แล้วแต่ใผจะฮ้องเอาม่วนเน่อ มาเยียะกั๋นดีกว่า ขอมีมะกอกป่าสุกและก็ล้างหื้อสะอาด ขัดขี้ไคลเปลือกออกหื้อหมด เตรียมน้ำพริกต๋าแดงอยู่ไหน ลากออกมาจากตู้กับข้าวเลย <laughs> บางคนชอบใส่ผักป้อมเปอร์ ผักป้อม ส่วนผมชอบแก่นผักป้อมดิบ และก็ดอกและใบมัน เวลาขบมันจะหอมดี ก่อนอื่นก็คั่นมะกอกรอบแก่นจะอี้เลย อมนึ่งจะใจ๊จิ๊นสองแก่น แล้วเฮาก็ขอเอาจิ๊นใส่อ่องล่องจะอี้ละครับ แล้วก็ปาดน้ำพริกต๋าแดงใส่ลงไป พร้อมกับบวดใบผักป้อม พร้อมกับแก่นมันยัดลงไปจะอี้เลย
เยียะเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับเมี่ยงกอก เหมาะสำหรับคนตี้ไปเกี่ยวข้าว แล้วก็จะเป๋นปิ๊เป๋นลมฮ้อนฮ้อนฮ้อน เซาะหยังมาอมจิ่มอมเลย น้ำพริกต๋าแดง แล้วก็ถ้าจะหื้อดี แก่นผักป้อม หมวดหมวดก็ยัดเข้าไปเนาะ จิ้มกั๋นเลยดีกว่า หนึ่งอม ต๋าแจ้งลึ่ง รสชาติฝาด ฝาดแต่มีความอมหวาน รสชาติคล้ายๆ มะขามป้อม กิ๋นแล้วแล้วกิ๋นน้ำมันจะหวานนะครับ เยียะหื้อต๋าแจ้งตวย คงเป๋นแหมนึ่งเมนูของใผหลายๆ คนตี้อยากกิ๋นเนาะ เมี่ยงกว่านี้มีแหมแล้วครับผม มา ขอตั้งแหมอมก่อน เมื่อกี้อมแล้วบ่สะใจ๋ ขอแหมอมนึ่ง <laughs>